ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับส่องสายไปเลยครับ เมนูโกเก้าครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งต้มบักหอย ก็มี แต่ไก่ตัวนึงครับไก่ปลา บินมาแวบแวบนี่ ไก่ปลาครับแชะแชะ ไก่บ้านนะครับ เขาสามหมอครับ ได้มาตัวหนึ่งโอ้เสียดายใบเตยบ่ได้มากินน้ำครับ โอ้โหดบีกเลยไปใส่ปะ นอนไว้นี่แหละ น้ำจิ้มพร้อมมีน้ำจิ้มพร้อมนี่ โอ้ย คือแนวย้อมผมพร้อมนี่ จะตัดผมไหมครับย้อม เดี๋ยวคลิปหน้าได้เห็นแน่นอน เป็นหัวดำหัว ฝรั่งกับจังว่ากันไหมครับเขาฮ้อนๆหิวเขาแล้ว ตำหงเนี่ยปูสด มีผักพายกะหล่ำ แคบหมู หน่อไม้ เสียกมึงกันนะ อ่ะครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับ นี่นะลองกันนะ แซ่บ เจ้าเดิมครับสนั่นหวั่นไหว เที่ยงหน่อยจน เจ้าอยู่ท่วง สีกเลย แล้วตะขามันก็เหลือแหลกกว่ามั้ง เฮ้ยบุกดำ หอดที่มึง ลองจิ้มกัน หาดเลย บ่อยากจะเอ่ย โอ้ เอานั่งลง เฮ้ย นั่งเชื่อ เนี่ย จะอ้วกจะอากมึงเนี่ย โอ้เดี๋ยวตุ๊ด เอาหนังเนี่ย หยำแห้งไร เด็ดเด็ดเด็ด อ่ะเยี่ยมกับปูใช่ไหมครับ แคบหมูไม่ยำครับ อร่อยทีเดียวเชียว เด้อครับเด้อ ไงพวกดำ ปากมันหยาบหยาบ ให้ปากแลบๆเลย เนาะ โอ้ยยำอย่างแห้งเลยห้าง กรอบอ่ะอีกดอก ครับ โอ้ แสดงว่ากรอบอีหลี ไม้ยำมึงดังเนาะ มันบ่กรอบจริงหรอก ครับมา ตัวยาเมมเต็ม
ฮะ
ถ่ายคลิปเมมเต็มเลย4 นาทีนะ
บอก
นี่ครับมันยอมหัวไหม
บอก
ย้อมผมใหม่พอดีว่าพ่อวงข้าวต้มขี้ไล่
หามาแข่งรถจ้า
เนี่ย ความงามบ่พอ ต้องไปตองกับขี้ไล่บ่ครับ
บ่แม่นคุณแม่สายเปย์เด้อคุณป้าสายเปย์เด้อเฮ็ดสิได้จังซี่
เบิ่งแหน่ตอกท่วมปั้น
อีไล่จะไพ่ดอกภายในบื้อสุดยอด
เสียผู้เก่าน่ะ
เออนั่น
เยี่ยมยอด
บ่เคยเห็นข้าวต้มขี้ไล่ปานเที่ย
อืดเลือดอาดลาด
เงาะป่าเนาะ
เขาก็เคยเห็นนี่ล่ะ
เงาะ
เห็นแตะฮอดสม
คล้องอยู่ทางในพุ่นเด้อจ้า
กล้วยก็ประหยัดประหยัดติ หัวปานมันอืด เอา
รูปทองอยู่ข้างในนะจ๊ะ
นี่แม่ย้อมผมไหมครับจักหน่อยๆให้มันห่อแล้วกัน
ยุค
ห่อท้องแล้วกัน
ไหนออกก็น่ากินล่ะสิ
ยุคโควิดต้องหากินข้าวต้มข้าวตอกไปก็
ชัว เฮ็ดได้กินตนๆ
กล้วยค่ะ บ่มเอาตัดเอาปลูกเอา
มาต่อบัดนี้นี่
โอ้หาขามาห่มนะ
บ่เนี่ยก็ส่วนข้างบน
เสีย
สร้างจำเป็นครับ นี่ใส่หัวง่ายเบิ่ง
ภาษาหน่อยๆนึง
เอ้ยใส่เข้าไปโลด มันเมียกเบิดน่ะ มันเครื่องเด้อนี่ โอ้บ่จะฮอดพื้น จะจ่ายเงินบ่นอนนี่ ถ้าสิจ่ายเงินอยู่ อย่าลงไปเด้อทางสิ
ซุ่มเป็นผมยาวนี่ล่ะ
บ่เอาโลดขนาด ตามที่สร้างโลด
เอาซุ่มเป็นผมยาวตัวเนาะ
เพื่อโฆษณาเขาเนาะให้จังได๋ โฆษณาเขาซ่อง แต่เขาหาสอบหมดเด้โฆษณานึง โฆษณาย้อมผมเนาะ ผลิตภัณฑ์ย้อมผมน่ะ โอ้บ่เป็นตาฮอดพื้นเลย
โอ้ย
โอ้เสียบเกิน
แฮะแต่บ่ทันฮอดพื้นคือเสียบ นั่นมาปากคือยังเป็นจังซั่นแล้ว
คิวคักเลย มีหวีมีหยังเลยบ่สร้างอยู่เนี่ย
โอ้ยบ่ได้ใส่ดีเด้
โอ้ บ่เป็นตาติดจักเม็ด
ยังใส่ดอก จังหาเบิ่งดอกมันสิเป็นสีใดเท่านั้นล่ะ
ก็เบิ่งเอาโลดอันละบอกอยู่สี เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปหน้าโลด
ถ้าเบิ่งโลดหัวสิงอก
<laughs> มาเที่ยหน้านี่ทรงพระเลยติ
สิได้ไปหาหวีที่ร้าน
ย่านเป็นทรงพระอีดอกงวดหน้า แหมอืดเลือดอาดลาด เกาะเข้าไปเบิดทุกเส้นมันจังติด
ติดที่แล้วล่ะ สีคัก
โอ้
ฮอดไปละเด้
นี่ฮอนน่ะ <coughs> สิอดล้างได้บ่เสียบปะนี่ เอาวีมาวีมา เอาเบิ่งครับ
มันย่างบักหลายนึงเด้
ย่างหลายก็ใส่ให้เบิดเลย
นั่น
อ่ะ ต่อ
มันน่ะ อวยหน้ามาทางนี้ ล่ามลงไป
ไม่เป็นไร ย้อมหัวเจ้าของ
ลูกกับแม่สีเดียวกัน
โอ้ย ติดโลด
เพราะมันสิเป็นสีใด ถ้ามันเป็นสีขาว
บ่ขาว มันเป็นสีขาว สีน้ำตาล
สีน้ำตาล มันสีเหลือง
ออกเหลือง
พูดน่ะหลายกระดอ พอละแม่
บ่ เล่นบ่ติดดี
โว้ บ่มีทาง
มันใส่หัว
มันบ่ค่อยถืกอันนั้นเด้
บ่ค่อยถืกผม
มันบ่ค่อยถืกซี้นถืกหนังคนเด้
มันก็แสบ
อีกสัก 20 นาทีจั่งค่อย
ยี่จั่งใด
ยี่ให้มันเปียกโลด
บ่ ให้มันแห้งทั้งใบอีกบ่ โอ้ ต่าง
มันผมหน่อยๆ นึงเนาะ ผมหน่อยๆ ก็ใส่บักหลายนึง
ตัดผมใหม่ยังหมุนไปเบิด เอา รอเบิ่งครับ เป็นจั่งใดเนาะ อีกจักนาทีก็ มันได้ล้างบ่เนี่ย โดนบ่ได้ล้าง
เอาแม่มันชั่วโมงหนึ่งโลด
แรงบ่ได้บ่
ได้ แต่มึงบ่ฮ้อนหัว มันคือดำ
บ้านก็ฮ้อนอยู่ดี
บ่ยากดอก อันนี้หาเดิน
เขียนเป็นคนขึ้นให้บ่
จักมันสิเป็นจั่งใด
ย้อมซื่อ ผมหงอกหลายโพด ย้อมไว้ ไข่จักหน่อย
มันชื้นอยู่
พักไปก่อน พักไปก่อน จั่งใดครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ คลิปนี้ก็ไว้สั้นๆ เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเบิ่งฉบับเต็มๆ จะเป็นสีใดก็บ่รู้คือกันครับ สร้างเอาให้ โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบายครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ